ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มีส่วนของ Navara เกียร์ออโต้เข้าใหม่ทั้งหมด สาม คันนะครับเลขไมล์ทั้ง สาม คันคือ สี่หมื่น ทั้ง สาม คันเลยนะครับแถมได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยเนาะใครที่ตามหา Navara สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับก็เป็นรถในส่วนของรถปี สองพัน สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับเป็นตัว สองจุดห้า อี แอล เนาะเกียร์ออโต้ออปชั่นครบๆนะครับไม่ใช่ตัว Black Edition นะครับก็เป็นในส่วนของตัว V ที่เป็นตัวท็อปถ้าเป็นในส่วนของ Black Edition มันจะเป็นรุ่นพิเศษนะครับแต่ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัวท็อปเหมือนกันนะครับราคายังไม่เข้านะเลขไมล์สี่หมื่นทั้งสามคันเลยนะครับมีสีขาวสองคันแล้วก็สีบรอนซ์หนึ่งคันนะครับก็ได้เข้ามาเรียบร้อยนะครับใครตามหาอยู่ก็ห้ามพลาดเลยราคาคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าราคามาเดี๋ยวผมอัปเดตให้อีกรอบนึงเอามาถ่ายกลัวจองไม่ทันกันเนาะคันนี้ก็ถือว่าสวยนะโดยรวมนะครับเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับไม่ต้องห่วงนะราคาที่ผมขายเก็บงานให้แน่นอนนี่ครับเบาะหนัง นะครับแอร์หลังครบจบนะครับสภาพหลังคาด้านบนถือว่าสวยเลย แล้วก็ในส่วนของกล้องถอยออปชั่นอะไรต่างๆนะครับมีให้ครบนี่ครับเกียร์ออโต้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเนาะมีกล้องบันทึกด้านหน้าให้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์เนาะวันนี้ก็มีในส่วนของ Navara นะครับ NISSAN NAVARA เกียร์ออโต้เลขไมล์สี่หมื่นนะครับเป็นตัวสี่ประตูยกสูงเนาะเป็นตัว V นะครับเป็นตัวท็อปเนาะถ้าเป็นในส่วนของตัว Black Edition มันจะเป็นในส่วนของตัวรุ่นพิเศษนะครับตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัวท็อปในตารางนะครับใครที่คิดว่าในส่วนของตัว Black Edition เนี้ยมันเลอะเทอะเกินไปนะครับแต่งเยอะเกินไปไม่ชอบสติกเกอร์เลยก็คันนี้ก็ได้นะครับเป็นตัวท็อปเหมือนกันออปชั่นครบๆคันนี้เป็นตัว สองจุดห้า อี แอล นะครับเป็นตัว V เนาะตัวนี้ก็ราคานะครับอยู่ที่ยังไม่เข้านะราคาอยู่ที่ประมาณ สามเจ็ด สามแปด สามเก้าไม่ใช่ไม่ใช่สามนะ ขออภัยนะครับ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะครับอยู่ประมาณนี้จะไปลดราคาเป็นแสนเลยนะไม่ใช่นะครับราคาจะอยู่ประมาณนี้แต่ถ้ามาแล้วเดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับไฟด้านหน้าก็มาพร้อมกับโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime แอล อี ดี ไฟตัดหมอกครบจบทรงหน้ายุโรปแบบนี้เลยนะครับเก็บระหว่างกันชนก็ไม่มีอ้า ตอนที่ลูกค้ารับรถบอกเลยว่า สภาพป้ายแดงแน่นอนนะสีขาวนวลๆใครได้ไปยังไงคุ้มค่า นะครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวยหนึ่งคัน นะครับสลิดค่อนข้างก็ถือว่าโอเคเลยนะครับล้อแม็กเป็นเอกลักษณ์นะครับมาพร้อมกับยางของ เอฟ บี Good นะครับเป็นยางในเครือของ Goodyear เนาะ เอฟ บี Goodrich ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของเป็นยางน้องใหม่นะครับเป็นตระกูลเดียวกันกับในส่วนของตัว Goodyear นะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม แล้วเรียบร้อยนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่า ครับมาต่อเลยเนาะนะครับเมื่อกี้ก็ขออภัยเนาะนะครับในส่วนของตัวคัสซีด้านหลังนะครับก็ไม่ได้มีการตัดต่อเนาะนะครับฝุ่นโคลนอะไรอาจจะเยอะหน่อย นะครับแต่โดยรวมคันนี้ถือว่าโอเคนะครับรถคัดเกรดเลขไมล์หลักหมื่น อ่านะครับในส่วนของตัวด้านหลังนะครับตัว ducktail duck side นะครับอยู่ในสภาพดีผมชอบเรียก duck side นะมันเป็นตัว ducktail นะคล้ายๆเหมือนในส่วนของตัวสปอยเลอร์เนาะนะครับด้านหลังกันชนนะครับมีในส่วนของที่เป็นเซ็นเซอร์ให้นะครับกล้องถอยมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นตัว อี แอล อ่ะขออภัยนะครับผมเรียกเป็นตัว V ไปนะตัว อี แอล นะครับตัวท็อปเนาะถ้าเป็นตัว V มันจะเป็นในส่วนของที่เป็นในส่วนของตัว cab เนาะ นะครับ สองจุดห้า ตัว อี แอล นะครับคันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวท็อปใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับแล้วก็ได้เครื่องยนต์ตัว สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ นะครับ วี จี เอส Turbo ด้วย นะครับคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะด้านในกว้างขวางพี่ นี่ครับเป็นเบาะหนังแบบนี้เลย นะครับแล้วก็แอร์หลังครบจบนะจุดวางแก้วมีมาให้นะครับสภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าสวยนะครับถามว่าฟรีดาวผ่อนประมาณเท่าไหร่ถ้าประมาณสี่ไปปลายนี่ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับนับประมาณ แปดพัน ไปปลาย เนาะคันนี้ก็ตัวเบาะตัวอะไรก็อยู่ในสภาพดีเหมือนกันนะครับไม่ขาดไม่ยึดตัวพวงมาลัย multifunction นะครับในส่วนของ Cruise Control ล็อกความเร็วใครที่อยากได้ต้องรีบๆหน่อยนะครับเพราะว่าสีขาวมีแค่สองคันแล้วก็มีสีบรอนซ์เงินคันหนึ่ง นะครับนี่เกียร์ออโต้สีสวยเลยนะครับด้านหน้า กระจกมองหลังตัดแสงออโต้เนาะแต่ผมขออนุญาต ขออนุญาตเข้าไปด้านใน ละกันเนาะอ่า คันนี้กุญแจได้สองดอกนะครับกุญแจได้สองดอกครบเลยนะเป็นรีโมทในตัวด้วย ครับ อ่ะขออนุญาตแป๊บหนึ่งเนาะ มา อ่าเสียงเครื่องยนต์ครับ วี จี เอส Turbo นะตัวนี้นะครับ แอร์เปิดมาเย็นเลยโอ้โหนะพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้แล้วเรียบร้อยนะครับกล้องรอบคันแบบนี้เลย พร้อมกับกล้องบันทึกด้านหน้านะครับติดตั้งมาให้รถมายังไงผมขายไปอย่างนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับเกียร์ออโต้สีสวยเลยพี่ สวยนะ ผมว่าออปชั่นเขาครบนะไม่มีกักนะครับ นี่พี่เห็นช่อง ดี ซี สองโวลต์ไหมด้านในมี ตรงนี้มีด้านบนมีอีกนะให้มาเยอะมากนะครับแล้วก็ในส่วนของ Cruise Control นะครับมีมาให้นี่ครับเลขไมล์สี่หมื่นกับอีก เจ็ดพันเจ็ดร้อย เจ็ด กิโลเมตร นะครับนะก็ถือว่าครบเลยสภาพหลังคาด้านบนถือว่าสวย นะครับอืม ตรงนี้มีกระจกให้ มีไฟด้วยให้นะ โอ้โหนะ สองจุดห้า อี แอล พี่ ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของอ่า ห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าก่อนนะครับวันนี้อาจจะถ่ายคลิปอาจจะถ่ายไวหน่อยนะเพราะว่ามาอัปเดตให้กว่าจองไม่ทันกันแต่ถ้าใครสนใจนะครับราคามันยังไม่เข้าเนาะราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เดี๋ยวถ้ามาแล้วผมอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมดูชีตก่อน อ่า นะครับโอเค ราคาก็ยังไม่เข้าเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ก่อนละกันครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็พามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์เนาะก็เครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตรนะครับเสียงเครื่องยนต์เดินปกติ นะครับเพราะว่าไมล์สี่หมื่นยังไงก็เดินนิ่งอยู่แล้วนะครับหัวน็อตนี่กริบเลยฝุ่นฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยนะครับ แต่อยากให้เห็นสภาพแรกเข้ากันว่ามันไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมานะครับโดยรวมนะไม่ว่าจะเป็นคานอะไรนะครับเดิมๆแบบนี้เลย อ่าถ้าพี่ได้ไปยังไงคุ้มค่าแล้วก็แบตเตอรี่นี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอสองปีเนาะแล้วก็ในส่วนของค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เป็นเซมสถานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันคันนี้ก็เป็นในส่วนของ NISSAN NAVARA นะครับเป็นตัว Cab โฟร์ ตัว Calibre ยกสูงนะครับหรือสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้เนาะเลขไมล์สี่หมื่นรถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้ราคายังไม่เข้าแต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าอัปเดตมาเดี๋ยวผมอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งเกียร์ออโต้ไมล์สี่หมื่นใครได้ใครไวกว่ารีบๆกันหน่อยนะครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ